ครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกไก่นะครับ มาให้อาหารไก่ครับมื้อนี้มีเมนูพิเศษนะครับนี่ครับ เมนูพิเศษคือหนอนนกครับ ไก่ผมเขาจะชอบมากเลยนะ นี่ครับ หนอนนกสดๆมันให้โปรตีนไก่นะครับ นะ มื้อนี้มาให้โปรตีนกับไก่ นี่ เราจะล่อด้วยใส่นี้กัน นี่ ใส่ถาด ไป ไปดูอำนาจการกินของเขาจะรุนแรงแค่ไหน วับวับ มา มา อันนี้ให้ตัวใหญ่กันเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะอ่ามา ทางนี้ ทางนี้พี่มาทางนี้ จะออกจากข้างนอกอย่างเดียวเลย อ้าว นี่พี่ไม่กินนะ กินเร็ว นี่ ฝนมันตกออกไปไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวค่อยดูเด็กๆ ข้างบนนี่ก็จะเป็นเด็กๆหนึ่งอันนี้สองเดือน อันนู้นหนึ่งเดือน มาครับ มาดูอำนาจการกินของเด็กๆหนึ่งเดือน คนนี้ชอบมากเลย ไป ไป ดีใจ ดีใจ นานได้กินที ของแพงครับ กินทุกวันก็ไม่ไหว นี่ เห็นไหม เขาชอบกินอาหารนะ ไอ้นอนนกครับ มันให้โปรตีนกับไก่นะ ช่วยให้ไก่แข็งแรง หมดยัง นั้น ตัวนี้ก็จะเป็นขนกลับนะครับ เห็นไหมตัวนี้ขนกลับ ตัวนี้เขาเรียกว่าสีบัฟนี่เรียกว่าสีน้ำตาลนะ ตัวนี้สีขาวครับ ตัวนี้จะเป็นสีเพ้นท์เขาเรียกว่าสีเพ้นท์ดำสลับขาว นะครับ หมดแล้วนะ